นอนอ่างลางมาแท้เออ ปักแดงใจวายปักแดงใจวาย ตักแล้วครับตักได้ไหมตักได้ไหมตักได้ไหม ตักได้ไม่ได้ครับมาแล้วเด้อพี่น้องมาแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยประเดิมมาเด้อฝูงใหญ่เสียนเข็มฝูงใหญ่ฝูงใหญ่ กี่ตัวกี่ตัวเสียนเข็ม เต้นออกไปตัวนึงเหลือตัวนึงครับปลานิล มาคู่กัน เหลือหนึ่งตัวไว้ให้ดูต่างหน้าครับเก็บไปหนึ่งแต้ม มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ตัวที่ออกมันแล้วว่านั่นโอ้เต้นหองแท้ โอ้มาแล้วครับหนึ่งตัวสองตัวซ้อนๆเลยปลานิล ปลานิลปลานิลปลานิล ปลากระมังเหรอ มันคีบเหลืองๆมังกับตะเพียนเนี่ย คล้ายๆกันแล้วครับ ผู้ใดบ่บ่เคยรู้ปลาบ่เคยเห็นก็คิดว่าเป็นปลาตะเพียนนั่นแหละครับ ลักษณะคล้ายๆกัน เอาละครับเสียนเข็มเอาละครับเปิดเสียนเข็มแต่ละหน้าปลาเห็นบ่เห็นหน้าปลาแล้วเว้ย เว้ย ปลานิลเสียนเข็มลักตักปลานิลละเสียนเข็ม เสียนเข็มกำลังย้ายมาฟังนี่แหละครับประเดิมตัวแรกย้ายฟังมานี่ย้ายหมายมานี่ กำมังครับ ปลายังเต็มแห้งแท้ นี่แหละเก็บปลาตะเพียนแล้วครับ สองแต้ม โอ้ยยังเนี่ยยังเนี่ยยังเนี่ยเอ้ยเอ้ยยังยัง นอนอ่างลางมาแท้เออ นอนอ่างลางมาแท้ นินใหญ่ครับนินใหญ่ นินใหญ่ เก็บหนึ่งแต้มนินใหญ่ บอกบอกว่าหันหน้าทั้งตัดออกว่ะ <laughs> มาแล้วครับเส้นเข็มเอาแล้วครับปลานิลประเดิมตัวที่สองหมายใหม่ ฟังนี้ถือแล้วครับ ปลานิลแล้วครับ ตะเพียนครับเก็บเพิ่ม เอาแล้วครับเส้นเข็ม ตักปลานิลใหญ่อีกแล้วครับ หนึ่งแต้ม นี่ก็เป็นช่วงสงกรานต์นะครับช่วงประมาณวันที่สิบสี่แล้วครับที่มาเฮ็ดคลิป คนก็มาหายกยอหลายอยู่ครับโซนทั้งนี้ อ่าวกว้าง นะครับมีอยู่ทั่วไปนะครับคนที่มาหาปลานะครับในช่วงนี้ หายกยอวานแหเต็มแล้วครับ เป็นช่วงวันหยุด เพี้ยนใหญ่แต่เพี้ยนใหญ่ นั่น ขาดด้วยนะ ตัวตั้งไง มันออกหูขาดเตะ ไปยังเพี้ยนเตะ โอ้ปลานิลเพิ่มอีกหนึ่งตัว จูก็ได้อยู่มุมนั่นละว่างั้นถึกดี ปลานิล นินใหญ่ก็ได้ ปักแดงใจวายปักแดงใจวาย เห็นกับปลานิลตัวสวยๆ โอ้ดินแห้งที่ไว้แต่เพี้ยนน่ะ ไปแต่ปลานิลใหญ่เปิดกล้องยังไว้เลยเลยอ่ะ <laughs> มันบอกกลับมาแล้วมันไปออดรอดแล้ว <laughs> พอเขาน้ำหารถจะออกไปแล้ว ปล่อยปลาหลายตัวแล้วครับเส้นเบียบมือเนี่ย ปลานิลปลาหมูนั่นอยู่ซ้ำหุ่นซ้ำนั่นแหละอยู่ในป่าน่ะเลียนจดจัดจดจัดอยู่ หุ่น สี่นิ้ว นิดหน่อย ยังมีตะเพียนวนมาเรื่อยๆแหละครับตะเพียนกำมังให้ได้จับเรื่อยๆพอเพลิน ปลายังดิ้นแห้งแท้ ตะเพียนใหญ่แต่ กำลัง ตะเพียนแล้วครับ อ่านอ่านเอาละละปลานิลปลานิลปลานิล ปลานิลหนึ่งตัวเก็บหนึ่งแต้มครับ กำมังน้อย ยังดินแห้งเท่า ขมังแต่ โอ้แต่ปลานิลใหญ่ไป ดักดักเลยเว้ย เพี้ยนน้อย น้อยแล้วครับ มองกับหาเส้นหกเส้นหมดแล้ว เพี้ยน ใส่มอง รอย่อกับย่อหาหกเซนเนี่ย สองสั้น สองตัวสามตัว ปลาตะเพียนสองตัวกระมังหนึ่งตัวครับ ตะเพียน ตัวงามอยู่ครับ ผุดกระมังคนละมุมเลยตัวนั้นอยู่มุมผุ่นกระมัง กระมังใหญ่ นี่ตะเพียน ถึงข้างนอกข้างในล่ะ กระมัง ตัวหนึ่ง สั้นลงมา กิ้งมากิ้งมา เงียงเกาะแล้วไปต่อไม่ได้แล้ว กระมังหนึ่งตัวเพียนสองตัว ยกล่องไปเรื่อยครับรุ่นไปเรื่อย เหยียบไปเรื่อย เหยียบหาปลาไม่รู้ว่าปลาอยู่จุดใดเหยียบไปเรื่อยยกยอน้ำนิ่งมาธรรมชาติ เป็นย่างยกเหรอครับ ค่อยเถิบไปเถิบไป อ่า กำมังหนึ่งตัว อ่ะหลุดซ้ำ ออกหูขาดมั้งตัวใหญ่อยู่ได้เหรอ
ปลาตะเพียนหยังมันดีแพงแท้
เขียนเบียบ เต็บปลาตะเพียนแล้วครับหนึ่งตัว ตะเพียนหลายเฮ็ดสมดี อย่าปลาดูปุ่นเถอะ <laughs> มาแล้วครับนินใหญ่ นินใหญ่นินใหญ่ นินใหญ่ มาแล้วนินใหญ่อีกตัวครับ
ปากแดงเราที่ไม่ได้ดีวะ ว่าทันเช้าเป็นลม
ลมแดด
มื้อนี้บ่มีบ่มีบ่มีอัน แดด
กำมังกับตัวนึงแล้ว
มือนั้นมือนั้นหมอเมา
มังกับตัวงามเด้
หมอหมอหมอเมาแล้ว
โอ้ เจนเข็มอ่ะ เจนเข็มมาปลานิลใหญ่แล้วเจนเข็มได้ปลานิลใหญ่แล้วนะอ่ำเอ้ย ทำไงดีทำไงดี
ยกย้อยพ้นน้ำที
เชียร์
นี้เราต้องกล้าซื้อต้องกล้าเอา
เชียนเข็ม
กล้าซื้อยอไหมเลยเนาะ
ซื้อซื้อเรามากล้าไทย
โอ้ซื้อแล้ว
หัวใจหักล้านไปเข็ม ปลากระมังครับ ปลากระมังตายน้ำตื้นครับ เจลลี่เขียงหมู เจลลี่วันนี้เก็บกระมังตะเพียนครับ <laughs> วันนี้มีคู่แข่งครับมีเซียนเสิร์ชเขียงหมูเป็นคู่แข่ง <laughs> ไล่ปลาให้อะมาแล้วมาแล้วเจลลี่เขียงหมูมาแล้วครับปลานินปลานินตักแล้วครับตักได้ไหมตักได้ไหมตักได้ไหม ตักได้ไม่ได้ครับได้แล้วครับโอ้โหได้แล้วครับเซลลี่เขียงหมู <laughs> ช่วงพักเที่ยงครับ นี่ก็ โอ้เซียนใหม่ <laughs> เซียนใหม่หมานครับ
เออ
โอ้ปลา
สิบโล
สิบโลสิบโล ปลานิลตัวใหญ่เนาะ
ไม่ขาดแน่แน่
โอ้เดี๋ยวต้องเอาตาสั่งดิจิตอลมาพร้อมแล้วบัดนะ ซื้อทานใส่แล้วเอามาสั่งกิโล โอ้ สิบโลลีแล้วเนี่ยปลา นี่ก็เกือบโลนะนี่เห็นไหม เจ็ดขีดแปดขีด ปลานิลตัวงามครับ ช่วงเที่ยง
หนึ่งสอง
มีแต่ปลานิลเลย เจ้าปลานิลลาย
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบ เอ็ดสิบสองสิบสามตัว
ตัวใหญ่ๆอะไร
อ่า
ตัวนี้ดอกไปนี่ของลุง
ตัวงาม
นี่ปลาตะเพียน
เซียนพ่อใหญ่จลัดตาจลัดโอ้หมานปลาตะเพียน
ปลาตะเพียนใหญ่เดียว
ปลาตะเพียนใส่กับปลาตะเพียน
เพียนโอ้ คนละเซียนเวียบตัวนี้โลได้เนาะเจ็ดแปดขีด ตัวใหญ่ ได้สุคน
เจ้าก็ได้ปลาตะเพียนหลายอันปลานี่หลายเนี่ย
ได้สุคนแล้วครับผู้ละสิบโล
เอาได้ไปนี่หลาย
นะ
สิบโล
ฉันกับพญารัตพ่อกัน
หมานหมานสุคน นี่ช่วงเที่ยง
นี่ปลาตะเพียนนะ
โอเคใส่ถัง
ช่วงเที่ยง โอ้เอารัดกันได้หลายพอกับกับเอาเสิร์ชนะน้ำหนักอะ
อะไรเป็นปลาเนี่ย
มันหนักกว่าผู้เหลือ
ผมว่าหนักกว่าของเจ้านะของเอารัดนะ
ปลาตะเพียน
แต่ว่าบ่เป็นปลานิลนั่นละ
ลุงเดี๋ยวใส่กับไข่ของเอาเสื้อ
ของไอ้เบียบไปหลาย
สีแดงสีเขียว
โอ้เบียบประมาณครับ
เขียวผู้ใดทางผู้ใดจะคนสีแดง
ปลา
เขียวไอ้เข็ม
สีเขียว
ปลาหมานปลาหมานมือนี่ เซียนยอหมานมือนี่ครับ ได้ปลาสุคนละเดี๋ยวรอเบิ่งอีกมีเซียน ลี่ เซียนจู้ เซียนเข็ม
ผมเจ้าเห็นได้หลายค่ะไอ้จู นี่อายุกับไม่ใช่รัฐไม่ใช่รัฐอายุห่างกัน
ของจู้ได้หลายแต่ปานนี้ดูเงี้ยแต่จู้มึงจู้ได้หลายก็มึงเนี่ยบอกว่าแล้ว
นี่เซียนจูได้ นิ้นตัวละโลแล้ว โอ้อันนี้อันนี้หลาย
จู้ได้หลายก็มึงจู้เบิ้งเอาเอาให้
หนักก็ของเอารัดอยู่
บัว
รู้ไป
หลายสิบ
แรงเออแรงเครื่องเครื่องเออ
สิบโลขึ้นไปละ ปลา
โอ้ยจู้ได้หลาย
ได้หลายนี่ช่วงนี่ก็
ได้หลายก็มึงมึงเนี่ยเบิ้งแล้ว
เที่ยงกว่าเกือบบ่ายโมงแล้วครับ
บอลไม่อยากง่ายไปไทยอะไร
เข้าเที่ยง ได้หลายครับปลาเมื่อนี่ถือประมาณอยู่
มีน้ำแข็งบ่
เสียนงบ <laughs> นั่นอันนั้นเสียนงบนะครับแต่มารถคนละคันมือเนี่ย <laughs> มารถคนละคันมารถเสียนแมวครับ
น้องที่ว่าอยากไปน้อง
นี่เซนลี่เคียงหมู
นี่ ขึ้นแม่เดียวเนี่ย ขี้ตมเนาะ
โอ้
โอ้ยปลาถูกบกเขาเดี๋ยวย้อนสันลากมาเหมือนกัน
เกือบโล หกโลของ
ถูกรถแต่
เซนลี่หกโลบ่ขาด ขาดดอกหกโล
เดี๋ยวไปล่างนั่งเลย
ได้หลายอยู่เห็นว่าก็ได้ เส้นเข็มก็หมานอยู่เรื่องว่าประมาณก็ได้
คือไปเท่ตั้งแต่ห้าตัวนะ
ในถังในถังห้าตัว เพี่ยเอ้ยได้อีก วันนี้นี่ไงอีก
โชว์กันได้
ได้ ละวันนี้
โอ้นี่อย่านับกันเด้อ
เอาเอาป่านี่แหละ
หนึ่งสองสาม
ฉันก็ได้สามตัวเอาพี่หลานเดี๋ยว
อันนี้สี่โลแล้วเนี่ยเข็ม
มันมันมาอย่างนั้นเลยปานี้
เดี๋ยวไปให้เขาเอา
สามตัวเนี่ยสี่โลแล้วเนี่ย ในถุงเนี่ย
ตายอย่างเดียว
นั่นอีกห้าโลบ่ขาดดอก
เพียงไงตาแข็งทอดทีมยังไงยัง
เข็มบ่ขาดดอกห้าโลเส้นเข็มอ่ะ
แซ่บได้เถอะ พี่เอาไม่ฉันได้
ได้หลายอยู่ครับเส้นเข็มกับหมานอยู่ ช่วงเที่ยงกับหมานทุกคนแล้วครับเดี๋ยวมาลุ้นช่วงบ่ายว่าจะได้เพิ่มหลายสำใดนะครับตอนนี้กินข้าวเติมกำลังกัน
ใหญ่ มันไม่ได้กินมองกันนั่นแต่กินมัด
เส้นเข็มอ่ะประเดิมหมายไม่จับปลานิ้งก่อนเขาอีกแล้ว เดิมแล้วครับเส้นเข็ม เปลี่ยนหมายใหญ่ทางมาน้อยนึงเถิบมาน้อยนึงครับ หลังกินข้าวมาลุ้นเบิ่งว่าช่วงบ่าย ที่หมานคือช่วงเช้าบ่นะครับลุ้นกันต่อ เป็นยังไง มาแล้วเด้อ มาแล้วเด้อพี่น้อง มาแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยประเดิมแล้วเด้อ ยิงใหญ่ประเดิมแล้วเด้อ มาแล้วเด้อมาแล้วเด้อ มาแล้วครับมาแล้วครับ บางคนจะสงสัยว่าหมายไม่มีปลาบอนะครับมาแล้วนินโตโลไส้โลมาแล้วเด้อ มาแล้วครับหนึ่งตัวแล้วครับ นินไซโลประเดิมแล้วครับหมายใหม่ เส้นเข็มอ่ะเส้นเข็มอ่ะประเดิมตัวที่สองแล้วครับ โอ้โอ้ตักได้บ่โอ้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 ได้บ่ <laughs> ปลา เว้ยตักปลากันได้เนาะดึกดักดึกดัก ยอมตึงโคตร ฝูงใหญ่เส้นเข็มฝูงใหญ่ฝูงใหญ่ กี่ตัวกี่ตัวเส้นเข็มดึกดักดึกดักเต็มยอเลย
ไปแล้วขึ้นรถอีกแล้วดิ
มาแล้ว มาแล้วมาแล้วก็บอกแล้วว่าไม่พลาดบอกแล้วว่าไม่พลาดหมานี้ไม่พลาด เป็นเข็มครับที่เดียวจากโตเข็ม
ยกไก่โพดนะเจ้าไม่ได้ออกกล้องแล้ว
แฮะสามตัวเขาเหลือตัวเดียว
สองตักได้สองเลยว่างั้นนะ
มันมีสามไหมหรือ
สามเอาตัวนึงมา
โอ้ย
ตัวนึงเป็นปลาขาว
เปรียบจับปลาตะเพียนครับ
มันมือปลาตะเพียนเจ้า
ที่สอง เพียนดิ้นแห้งๆเว้ย ว่าแต่ป่านนี้ไงเว้ย ดักดัก เพียนหนึ่งตัวครับ ปลานิลใหญ่บ่ นิลใหญ่แต่ ปากแดงอ่ะ <laughs> ปลานิลใหญ่ เอาละครับได้ปลานิลแล้ว ปลานิล เจอปลานิลแล้วครับนี่ครับ เปลี่ยนหมายหมายหมายที่สอง
ไปบ้างไหน
ก็ได้คูละ
เออมันมาทันค่ำเนาะ
ตัวสองตัว โลอยู่นี่ไม่หลัดได้ โอ้ หลัดได้
ที่ได้ตาเอา
ได้เป็นโลอยู่แม่ปลาปลานิลตัวนี้เกือบโลแล้วเนาะ
ยกเอาป่าเนาะ
นิลตัวนี้เกือบโลแล้วไม่หลัดได้หลาย
แต่เดี๋ยวนั้นนั่นละ
อืมเจนลีได้สองตัว <laughs> ใหม่ไหม <laughs> สี่ตัว เจนเข็มได้หลายตัวบ่เข็มได้โลนึงอยู่เข็มอ่ะ เอ้ย เป็นเข็มได้โลนึงสี่ตัว อันนี้ เออ
ไอ้เจ็บเล็กผสมน้อยทีละเนาะ
โลนึง ได้โลนึงถ้าเบียบได้สองขีด
บ่นั่นบ่นี่ตาย
เยเสือได้ ได้ห้าขีด <laughs>
จ้าจ้านั่นเนาะ
เดี๋ยวไปรุ่นหมายไหมครับเดินที่มันช่วงค่ำ เปลี่ยนหมายย้ายทางมาเบิงหมายไม่ลงเบิงครับหมายที่สาม เป็นทรงใดน้ำก็ยังบ่ทันได้ยุบ น้ำยุบลงน้อยเดียว ลองเบิ่งว่าจะเป็นยังไงง้อยฟังยกแล้วครับหมายเนี่ยน้ำลึก มาเราก็ต้องยกแล้ว เพื่อที่ได้เพิ่มกัน รุ่นต่อในหมายที่สาม ได้เพิ่มสี่ตัวโอ้แต่เพี้ยนตัวนี้ได้นะ โอ้แป๊บเดียวหนึ่ง หนึ่งโล <laughs> เก็บวันละโล ดูสี่ตัวเพิ่มสี่ตัวครับเซนลี่ สามหมายสามก็บ่คือแล้วครับน้ำหลายโพดมาลองเบิ่ง
น้ำหลายน้ำใสสะอาดดี
มื้อนี้ก็ เส้นย้อกันล่าแล้วครับกลับบ้านละ พอละมื้อนี้ ได้พูละหลายโลอยู่ครับได้ช่วงเช้ามาหาเที่ยงก็ได้พูละหลายอยู่ เป็นสิบโลพุ่นละ สิบกิโลมันมันนี่ก็ได้ แต่ช่วงบ่ายบ่ค่อยปานใด บ่ค่อยได้จับปลา คลิปหน้าเป็นยกไหนเราไปตามรุ่นกันไหมครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ใครที่ชอบคลิปสนุกสนุก ลุ้นยกยอ แบบนี้กดติดตามไว้ครับ เดี๋ยวมาตามรุ่นกันไหมในคลิปหน้า
เดี๋ยวตีรีบคนเดี๋ยวเดี๋ยวลงไปเนี่ย
คลิปนี้ก็จบคลิปแค่นี้แหละครับสวัสดีครับ